ที่การผสมครับ ผสมน้ำเชื้อกับ น้ำเกลือนะครับเราได้น้ำเชื้อมาแล้วนะนี่ฮะน้ำเชื้อพ่อพันธุ์นะครับแล้วก็น้ำเกลือเราใส่ไปเลยครับตามปริมาณไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไก่เยอะก็ใส่เยอะนิดนึงก็ได้นะครับแต่ผมไก่นิดเดียวนะครับนี่ประมาณนี้นะฮะ ได้ประมาณนี้แล้วทำไงต่อฮะเราต้องพยายามให้มัน เข้ากันครับเอาแบบนี้ฮะ เอาแบบเขย่าเขย่าให้เข้ากันนะครับ บางคนบอกว่าเอาอะไรมาตีตีตีเหมือนเราตีไข่ได้ไหม บางครั้งเนี่ยทำให้น้ำเชื้อมัน เชื้อนะครับของตัวผู้มัน ฉีกขาดนะครับหรือว่ามันขาดมันตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะใช้วิธีการนี้ดีที่สุดนะครับค่อยๆทำเนี้ยให้ผสมเห็นไหมครับมันเริ่มผสมได้แล้วก็เอาไปฉีดนะครับเนาะ นะได้ประมาณนี้ก็ นะครับไซลิงฮะ นะครับไซลิงนะครับแล้วก็เอาไปฉีดให้ไก่ได้เลยครับตัวนี้ดูดขึ้นไปครับแล้วก็ไปฉีดให้ไก่ได้เลยนะฮะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะฮะโอเคประมาณนี้ครับ